ส้มค่ะตำส้ม
เฮ้ยมาดาม อะไรเหรอ อยากกินตำมะฮุ่ง ตำหมากละกอ ตำหมากละกอ ขายครกละเท่าไหร่แล้วเนี่ยคะ
30จ้า
30เอาหนึ่งครกไหมคะ ทำให้อร่อยนะ
จ้า
พริกสดไม่เอา เอาพริกแห้ง โอ้โห เอาเม็ดเดียวไม่เอาเยอะ มันเผ็ดเอาเม็ดเดียวใส่เม็ดเดียวก็พอ ถั่วไม่ต้องใส่ถั่ว ถั่วฉันไม่เอาถั่วไม่เอาไม่เอาถั่วไม่เอาถั่วไม่เอา อย่าใส่เยอะนะ
ส่วนเดียวไม่ใช่ไหน
ปลาร้าเหม็นก็เหม็น สกปรกก็สกปรกดูสิฝามันน่ะดำปีเลยไม่รู้ว่าไปแปดอะไรมาแม่ค้า
อย่านะ สั่งแล้วต้องเอานะ อย่าใส่ แบบเดิมไม่ได้ สั่งแล้วก็ต้องเอา เสร็จแล้ว
อ้าว พอตำเสร็จแล้วตักออกมามันก็น่าอร่อยนะมันน่ากินจังเลย
น้อยๆนี่แหละ
แม่ค้า ทำไมยังใส่ถุงอันนี้
มันเรียกว่าถุงคือเก่าล่ะพลาสติกอันเดียวกันล่ะ
ทำไมไม่ใส่ถุงร้อนถุงใสๆน่ะ
ใส่ยาก อันนี้มันสะดวกดี
อร่อยนะ
นิดเดียว
นิดเดียวพอเอาแผลเป็นเงิน
เรื่องสิมาโตซ้ำซากซ้ำเซิกแต่บ่เบิ่งท้องขึ้นน้อยย้ำยางอยู่เด้เหรอ 30 บาทมันจะมาหวานน้อยๆแน่ๆหยังเขาขายจังซั่นมาแต่ใด แซ่บบ่ยายเต้า
แซ่บ
โอ้ย
อร่อย อร่อย
ดี
ฉันชิมดูก่อนนะจ๊ะ โอ้โห ปลาร้า ปลาร้าตัวบางใหญ่
โอ้ย
อร่อยไหม อร่อยไหม
ปกติฉันไม่กินนะปลาร้าเนี่ย มันเหม็น มันสกปรก
สกปรกทั้งกินข้าวใน
<laughs> มันก็บ่จ่ายเงินกู มันสิเดือด
เงินเอามาให้เขาแล้ว เอามาเงินค่าปลาหมึกละก่อน
จ่ายไปเลย ถึงบ้านฉันจะจ่าย ฉันจะเอาให้ ฉันจะคืนให้ จ่ายไปเลย จ่ายเลย จ่ายเลย
ค่าคอกกูแล้ว เอาตำหมากละกอแล้วมาเสียเงินเขา โอ้ยน่ะ 30 บาทหนึ่ง
ตัวนี้ผมมาดำ
ที่ตัวนี้คักแน่ เดี๋ยวมึงซอยเส้นห้าวแข้งนี่ ติดไปก่อนเด้อ ใบค่าตำหมากละกอนี่
โอ้ย
เที่ยหน้าจังเอามาให้
30 บาทก็พากันติดแล้ววงเงินสองคนก็บ่มีผู้จ่ายจักคน โอ้ย ลบตายแล้วกูบาดนี้ หามเอ้ย อวดฮ่างอวดมี เงิน 30 บาทบ่มีจ่าย เฮ้ย กูพอ